สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำโปรแกรม MLM นะคะ จะเป็นโปรแกรมการหาค่าระยะห่างค่ะ ค่ะ โดยตัวนี้นะคะจะเป็นกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ DADI ค่ะ รุ่น ดี ที เอ็ม หนึ่งห้าสอง เอ็ม นะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ปุ่มเมนูค่ะ ค่ะ แล้วทำการกดเข้าที่ เอฟ สี่ นะคะ เพื่อเปลี่ยนหน้าค่ะ ค่ะ แล้วเลือกที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ โปรแกรมค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ เอฟ สอง ค่ะ MLM นะคะ ค่ะ เข้ามาหน้านี้นะคะ เอฟ หนึ่ง นะคะ จะเป็นการหาค่าระยะห่างนะคะ ระหว่างจุด A นะคะ ไปจุด B ค่ะ และจุด A ไปจุด C นะคะ ค่ะ โดยที่จะอ้างอิงจากจุดที่หนึ่งนะคะ ค่ะ เอฟ สอง นะคะ จะเป็นการหาค่าระยะห่างระหว่างจุด A นะคะ ไปจุด B ค่ะ และจุด B นะคะ ไปจุด C ค่ะ ค่ะ โดยจะอ้างอิงจากจุดที่สองนะคะ ค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำแบบวิธีที่หนึ่งค่ะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ เข้ามาหน้านี้นะคะ ให้เรานะคะทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยังจุดที่หนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วทำการกด Meet นะคะที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ จากนั้นทำการกด stop ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เรานะคะทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมของจุดที่สองที่เราต้องการจะทำการหาค่าระยะห่างนะคะ ค่ะ แล้วทำการกด Meet นะคะที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ จากนั้นทำการกด stop นะคะ ก็จะได้ค่าระยะห่างนะคะ ระหว่างจุด A นะคะ ไปจุด B นะคะ ให้ดูที่ค่า เอช ดี นะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดสี่เก้าหนึ่ง เมตรค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการกดเซตค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เรานะคะทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมของจุดที่สามค่ะ ค่ะ แล้วทำการกด Meet นะคะที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณเป็นค่าระยะห่างนะคะ ระหว่างจุด A นะคะ ไปถึงจุด C นะคะ อยู่ที่ หกจุดสี่หนึ่งสี่ เมตรค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการหาค่าระยะห่างนะคะ ในโปรแกรม MLM ค่ะ ค่ะสำหรับกล้อง Total Station DADI DTM หนึ่งห้าสอง เอ็ม ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน บาทค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ขาตั้งกล้องอลูมิเนียมตัวใหญ่นะคะ หนึ่งตัวค่ะ ค่ะ ชุดเป้าปริซึมพร้อมโพลนะคะ หนึ่งชุดค่ะ ค่ะ และชุดเป้าปริซึมพร้อมฐานนะคะ หนึ่งชุดค่ะ สินค้าของเรานะคะ รับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีค่ะ สามารถ calibrate ได้ฟรี สอง ครั้งใน หนึ่ง ปีนะคะ ค่ะ หากลูกค้านะคะท่านใดสนใจค่ะ สามารถเข้ามาเลือกรับชมสินค้าของเราได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ ค่ะ และลูกค้านะคะสามารถนำรถของลูกค้านะคะ เข้ามาจอดได้นะคะ ที่ลานจอดรถของโรงแรมคามิโอแกนค่ะ ค่ะ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ ค่ะ และยังสามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ